สวัสดีครับ วัชรินทร์รถไถมือ2นะครับ วันนี้มาส่งรุ่น B24 นะครับ พร้อมเครื่องปั่นใบอ้อยครับนี่ครับสาธิตให้ดูด้วยครับนี่ครับนี่
เอาลงมาให้
นะครับ นี่ครับนี่ กำลังสาธิตกันอยู่นะครับ นี่แหละครับ หลังการขายของเรานะครับ นี่ครับนี่ครับ นี่ครับ เพราะว่าตอนนี้นะครับ ทุกพื้นที่นะครับ ไม่ให้เผาอ้อยไฟแล้วนะครับ ตอนนี้ถ้าเกิดว่าใครใช้คน ตัดอ้อยเนาะตอนนี้ต้องใช้เครื่องนี้แหละครับ <laughs> เพื่อ สางใบอ้อยให้กับไปคนตัดก่อนนะครับ
ตีไป
ใช่ครับ วันนี้เรามาส่งกันที่อำเภอน้ำโสมนะครับ จังหวัดอุดรธานีนะครับ ผมนี่ครับอ่ะกำลังสาธิตกันอยู่ วิธีสตาร์ทนะครับนี่ครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าลูกค้าของเราบอกว่าเคยขับแต่90แรง ส่วนเล็กๆไม่เคยขับนะครับโอเคครับนี่ครับนี่ครับ เราก็สาธิตให้ดู เนี่ยครับ โอเค นะครับ สนใจติดต่อนะครับ วัชรินทร์รถไถมือสองได้นะครับ เดี๋ยวให้น้องแบมลงนะครับ ลงคลิปลงเพจนะครับ ลงไลน์เบอร์ติดต่อนะครับ ได้เลยครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณลูกค้าอำเภอน้ำโสมพี่สุวิทย์มากๆครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ